รายงานผลการดำเนินงานด้านการป้องกันแก้ไข และเฝ้าระวังปัญหายาเสพติดในสถานศึกษา ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของโรงเรียนบ้านเขื่องคำ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษายโสธรเขตหนึ่ง ตามนโยบาย สถานศึกษาน้อมนำศาสตร์พระราชา สู่การพัฒนาอย่างยั่งยืน โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ระดับเพชร โรงเรียนบ้านเขื่องคำ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษายโสธรเขตหนึ่ง ตั้งอยู่หมู่ที่ห้า บ้านเขื่องคำ ตำบลเขื่องคำ อำเภอเมือง จังหวัดยโสธร เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลสอง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา สิบเก้า คน มีนักเรียนจำนวน หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง คน เอกลักษณ์ของโรงเรียน เป็นสถานศึกษาปลอดภัย อัตลักษณ์ของโรงเรียน สุขภาพดีวิถีพอเพียง ภายใต้การบริหารงานโดย นายสุภชัยขาวพา ผู้อำนวยการโรงเรียน และนายชำนาญพิมพ์สวัสดิ์ รองผู้อำนวยการโรงเรียน โรงเรียนบ้านเขื่องคำได้ดำเนินงาน เพื่อรองรับการประเมินโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข อย่างต่อเนื่องตามนโยบายป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด ดังนี้ หนึ่ง มาตรการด้านการป้องกัน โรงเรียนได้ปฏิบัติดังนี้ หนึ่งจุดหนึ่ง ดำเนินกิจกรรมห้องเรียนสีขาว จัดทำทำเนียบห้องเรียนสีขาว ครูประจำชั้นจัดทำบันทึกการปฏิบัติงาน และสรุปผลการดำเนินงาน จัดประกาศห้องเรียนสีขาวดีเด่น และมอบรางวัลหน้าเสาธง หนึ่งจุดสอง ดำเนินโครงการโรงเรียนปลอดบุหรี่และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ โดยบูรณาการควบคู่ไปกับการจัดการเรียนการสอน หนึ่งจุดสาม การจัดกิจกรรมเดินรณรงค์ต่อต้านยาเสพติดสู่ชุมชน หนึ่งจุดสี่ กิจกรรมสร้างเครือข่ายในการทำงานป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด โรงเรียนในเครือข่ายคุณภาพการศึกษาเขื่องคำขุมเงิน โดยแกนนำนักเรียนชุมนุม คีตะมวยไทยห่างไกลยาเสพติด หนึ่งจุดห้า จัดกิจกรรมอบรมให้ความรู้ เรื่องการป้องกันปัญหาบุหรี่ไฟฟ้าในสถานศึกษา หนึ่งจุดหก กิจกรรมนั่งสมาธิพร้อมสวดมนต์ก่อนเข้าเรียน หนึ่งจุดเจ็ด กิจกรรมเสริมสร้างคุณธรรม เนื่องในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา หนึ่งจุดแปด กิจกรรมเข้าค่ายคุณธรรม เพื่อเสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรม หนึ่งจุดเก้า กิจกรรมส่งเสริมการเล่นกีฬาต้านภัยยาเสพติด ได้แก่ กีฬาภายใน และกีฬาเครือข่ายคุณภาพการศึกษาเขื่องคำขุมเงินเกม หนึ่งจุดสิบ กิจกรรมสร้างสรรค์เพื่อรณรงค์ยาเสพติด ได้แก่ กิจกรรมนันทนาการ กิจกรรมคีตามวยไทย กิจกรรมส่งเสริมทักษะอาชีพ กิจกรรมค่ายทักษะวิชาการ หนึ่งจุดสิบเอ็ด กิจกรรมโครงการโรงเรียนรอบรู้ด้านสุขภาพ หนึ่งจุดสิบสอง กิจกรรมโครงการอย.น้อยในสถานศึกษา หนึ่งจุดสิบสาม โครงการโรงเรียนส่งเสริมสุขบัญญัติ สิบ ประการ หนึ่งจุดสิบสี่ โครงการส่งเสริมสุขภาพโดยกิจกรรมทางกาย การออกกำลังกายขยับกายสลายโรค และการเต้นแอโรบิก สอง มาตรการด้านการค้นหา โรงเรียนบ้านเขื่องคำได้ดำเนินการตามมาตรการด้านการค้นหา เพื่อทำการคัดกรองนักเรียนเป็นรายบุคคล ตามระบบงานดูแลช่วยเหลือนักเรียน เพื่อแยกกลุ่มนักเรียนให้สะดวกในการดูแล ป้องกัน ช่วยเหลือ แก้ไข และเข้าถึงนักเรียนทุกคน โดยดำเนินการผ่านโครงการกิจกรรมต่างๆในโรงเรียน สาม มาตรการด้านการรักษา สามจุดหนึ่ง สถานศึกษามีนโยบายในการบำบัดรักษา และส่งต่อหน่วยงานต้นสังกัดสาธารณสุข หรือหน่วยงานอื่นๆ สามจุดสอง สถานศึกษามีคลินิกเสมารักษ์ จิตบำบัดในสถานศึกษา และแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงานอย่างเป็นรูปธรรม สี่ มาตรการด้านการเฝ้าระวัง สี่จุดหนึ่ง สถานศึกษามีตู้เสมารักษ์ หรือช่องทางแพลตฟอร์มออนไลน์ต่างๆ ในการรับเรื่องร้องเรียน หรือข้อมูลข่าวสารปัญหายาเสพติด การสูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า การบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ สื่อลามกอนาจาร การพนัน และการทะเลาะวิวาท สี่จุดสอง สถานศึกษาดำเนินการจัดตั้งชมรม ชุมนุมเสมารักษ์ ห้า มาตรการด้านการบริหารจัดการ ห้าจุดหนึ่ง สถานศึกษามีนโยบาย ยุทธศาสตร์ และแผนงานโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ห้าจุดสอง สถานศึกษามีคณะกรรมการดำเนินงาน และศูนย์การเรียนรู้โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ห้าจุดสาม สถานศึกษามีการจัดทำบันทึกความร่วมมือ หรือ เอ็ม โอ ยู ร่วมกับภาคีเครือข่าย ห้าจุดสี่ สถานศึกษามีการดำเนินกิจกรรมร่วมกับภาคีเครือข่าย คุณภาพการศึกษาเขื่องคำขุมเงิน ห้าจุดห้า สถานศึกษามีการกำกับติดตาม ประเมินผลและรายงานผลการดำเนินงานอย่างเป็นรูปธรรมและต่อเนื่อง การสร้างและการพัฒนาเครือข่ายสถานศึกษา โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ระดับเพชร โรงเรียนบ้านเขื่องคำได้ดำเนินการดังนี้ จัดทำบันทึกข้อตกลงความร่วมมือหรือ เอ็ม โอ ยู กับโรงเรียนในเครือข่ายคุณภาพการศึกษาเขื่องคำขุมเงิน จำนวน หก แห่ง และโรงเรียนที่ขอรับการประเมิน เพื่อรับรางวัลระดับเงินหรือระดับทอง หรือระดับเพชรจำนวนหนึ่งแห่ง สอง ผลการจัดกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับสถานศึกษาเครือข่าย ที่ทำ เอ็ม โอ ยู ทั้ง เจ็ด โรงเรียน มีการประชุมร่วมกันทั้ง เจ็ด โรงเรียน มีการจัดทำกิจกรรมอบรมแกนนำ หรือกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์ร่วมกัน การเข้าร่วมกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับสถานศึกษาเครือข่ายที่ทำ เอ็ม โอ ยู สาม การศึกษาดูงานระหว่างเครือข่าย มีผู้บริหารสถานศึกษา คณะครู และแกนนำนักเรียน เข้ามาศึกษาดูงาน ศูนย์การเรียนรู้ โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข จากการดำเนินงานด้านการป้องกันแก้ไข และเฝ้าระวังปัญหายาเสพติดในสถานศึกษา ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของโรงเรียนบ้านเขื่องคำ เป็นผลให้เกิดนวัตกรรม หรือผลการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice โครงการสถานศึกษาสีขาว เรื่อง การพัฒนาสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ด้วยกิจกรรม คีตามวยไทยห่างไกลยาเสพติด โดยใช้รูปแบบเขื่องคำโมเดล ภายใต้วงจรคุณภาพ พี ดี ซี เอ จนเกิดผลสำเร็จของงาน ดังนี้ ผู้บริหารได้รับรางวัล ผู้ประกอบวิชาชีพทางการศึกษาดีเด่น ประเภทผู้บริหารสถานศึกษา นางสาวพัชรินทร์ปกป้อง เป็นครูผู้ดำเนินโครงการ อย.น้อยในสถานศึกษา จนประสบผลสำเร็จ ผ่านเกณฑ์การประเมินโรงเรียนอย.น้อยระดับดีเยี่ยม จากสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยากระทรวงสาธารณสุข นายนครแสนวงศ์เป็นครูผู้ดำเนินโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ได้รับรางวัลผ่านการประเมินระดับทอง ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก นางสาวรื่นฤทัยนามแก้ว เป็นครูผู้ฝึกสอนการแข่งขัน พิซซ่าเกมมิฟิเคชัน ไทยแลนด์ ชาเลนจ์ สองพันยี่สิบห้า ได้รับรางวัลชนะเลิศ ระดับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษายโสธรเขตหนึ่ง นักเรียนทีมคีตะมวยไทย ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก ได้รับรางวัลเหรียญทอง รองชนะเลิศอันดับหนึ่ง การแข่งขันคีตะมวยไทย ในงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ เจ็ดสิบเอ็ด ระดับชาติ นักเรียนได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่งระดับอำเภอ ประเภทนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น ในการประกวดโครงการสื่อสร้างสรรค์รู้เท่าทันยาบ้า Be Smart Say No to Drugs เด็กหญิงมนัสนันอยู่คงได้รับรางวัลชนะเลิศ การแข่งขันพิซซ่า Gamification Challenge Thailand สองพันยี่สิบห้า ระดับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษายโสธรเขตหนึ่ง โรงเรียนผ่านการประเมินให้เป็นสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขระดับทอง ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก